สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะซาร่านะคะเราอยู่ตรงถนนเส้น สามเจ็ดห้า นะคะตำบลหลักสามค่ะอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครค่ะ วันนี้นะคะซาร่าก็มีพื้นที่สวยๆนะคะ ที่ดินแปลงใหญ่ๆ เนื้อที่ สิบสอง ไร่ สอง งาน สิบจุดเก้า ตารางวาค่ะ อยู่ติดถนนเส้นนี้เลยจ้า ที่ดินแปลงนี้นะคะก็มีเนื้อที่ติดถนน สามสิบห้า เมตรนะคะหันออกทางทิศเหนือนะคะ ถ้าเราอยู่ตรงถนนนะคะ ก็จะเป็นทิศเหนือนะคะ ท้ายที่ดินเป็นทิศใต้นะคะ แล้วก็ขวามือของซาร่านะคะ ก็เป็นทิศตะวันตกนั่นเองนะคะ ส่วนทิศที่ติดกับโรงงานนะคะ ก็จะเป็นทางทิศตะวันออกค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ น้ำไฟก็ถึงหน้าแปลงที่ดินเลยนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะผังเมืองเป็นสีชมพูนะคะ เหมาะมากๆนะคะสำหรับทำโกดัง อพาร์ตเมนต์ ปั๊มน้ำมัน หรือจะทำโฮมออฟฟิศโชว์รูมก็เหมาะมากๆนะคะ อยู่ติดถนนสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวพี่ซาร่าจะพาไปดูด้านในนะคะ อย่างที่พี่ซาร่าแจ้งไปนะคะ พื้นที่แปลงนี้เปิดให้ขายแล้วก็เช่าด้วยนะคะสำหรับคนที่ยังไม่อยากซื้อนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อเพื่อที่จะเช่าได้นะคะด้านหน้าเหมาะมากนะคะสำหรับทำปั๊มน้ำมัน หรือไม่ก็ทำโชว์รูมนะคะ เหมาะมากๆเลย ที่ดินแปลงนี้จากเราเห็นด้านหน้านะคะ ก็ยาวไปสุดท้ายที่ดินนะคะ เนื้อที่ สิบสอง ไร่ด้วยกันนะคะ ถนนที่พี่ซาร่าเดินตรงนี้นะคะ ก็เป็นถนนที่จดเป็นภาระจำยอมนะคะ สามารถที่จะใช้ พื้นที่ด้านหลังนะคะ สามารถที่จะใช้ถนนตรงนี้เพื่อที่จะเข้าออกได้นะคะ ถนนเส้นนี้กว้าง หก เมตรนะคะ ซึ่งเป็นถนนที่กว้างมากเลยทีเดียว แล้วก็ตอนนี้นะคะ ก็มีการบดอัดหินคุกนะคะ แน่นอย่างดีเลยค่ะ
เรามาชมภาพมุมสูงกันนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ ติดถนนสามเจ็ดห้าหน้าแปลงที่ดินเลยนะครับตำบลหลักสาม อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร เนื้อที่ทั้งหมด สิบสอง ไร่ สองงาน สิบจุดเก้า ตารางวา หน้าแปลงที่ดินติดถนนยาวเลยนะครับ สามสิบห้า เมตร แบ่งขายได้นะครับสำหรับคนที่ต้องการที่ดิน ในโซนอำเภอบ้านแพ้ว เราแบ่งขาย หก ไร่หลังนะครับ คืออยู่ด้านหลังของแปลงที่ดิน ทางเข้าหกเมตรจดเป็นภาระจำยอมใช้งานร่วมกันได้นะครับ หกไร่หลังเราขายนะครับสำหรับใครที่อยากจะแบ่งซื้อจำนวนหกไร่เราก็ขาย หรือปล่อยเช่าทำบ่อเลี้ยงปลาทำสวนหกไร่คือด้านหลังนะครับ ก็มีให้ใช้บริการ ขุดทำร่องสวนแล้วมีลำรางสาธารณะทะลุถึงคลองหลังที่นะ หรือเช่าด้านหน้าติดถนนถมแล้ว ค้าขายโดยประมาณนะครับสามงานคือถมไว้เรียบร้อยแล้ว หน้ากว้าง สามสิบห้า เมตร เว้นหน้าเข้าฝั่งโรงงาน ซีแพค หก เมตร เป็นถนนทางเข้านะครับ ปล่อยเช่าเป็นรายเดือน ใครอยากจะติดต่อเจ้าของทรัพย์นะครับ คือคุณกฤษ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า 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 เจ็ด เจ็ด สาม หก นะครับ ติดต่อคุณกฤษได้เลย การเดินทางนะครับ ที่ดินในเขตบ้านแพ้ว คือไปตกมอเตอร์เวย์ถนนรามพระรามสอง ก็ประมาณ สิบ นาที จะทำโรงงานหรือจะสนใจถนนสี่เลนก็มาติดต่อได้นะหาคุณกฤษ เป็นโกดังนี่เป็นปั๊มน้ำมันเป็นอาคารพาณิชย์หน้าร้านโชว์รูมสตูดิโอถ่ายทำละครก็เหมาะนะครับ เพราะว่าอยู่เป็นติดสี่เลนเลยหรือว่าเป็นถนนที่มีคุณภาพ ใครอยากจะมาติดต่อหรือชอบสนใจอยากจะมาดูก็แวะเข้ามาดูได้นะแบ่งขายหกไร่ด้านหลังนะครับ แต่ก็มีถนนเข้าไปนะครับ เป็นกว้าง หก เมตร จดเป็นภาระจำยอมใช้งานร่วมกันได้นะ หก เมตร ถือว่าก็กว้างอยู่นะครับ รถสิบล้อเข้าได้นะครับ ต้องการติดต่อคุณกฤษก็โทรได้เลยนะครับ ทุกวันเวลาราชการหรือเสาร์อาทิตย์ก็ได้นะนัดล่วงหน้า ไอ ดี ไลน์ ก็มีนะครับ ติดต่อใต้คลิปนี้ได้เลย สถานที่ใกล้เคียงคร่าวๆเลยครับ โลตัสโกเฟสซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ บ้านแพ้ว อยู่ที่ตำบลหลักสาม อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร ห่างแปลงที่ดินนะครับ เจ็ดกิโลกว่า โรงพยาบาลบ้านแพ้วนะครับ ก็อยู่ถนนพระประโทนนะครับ อำเภอบ้านแพ้ว สมุทรสาครนะครับ ห่าง เจ็ด กิโลเหมือนกัน วัดยกกระบัดนะครับ อากาศอ่านผิดนะขออภัย ตำบลยกกระบัด อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร ห่าง สี่จุดแปด กิโลเมตร สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่สมุทรสาคร อยู่ตำบลบางโทรัตอำเภอเมืองสมุทรสาคร ก็ห่างแปลงที่ดิน เจ็ด กิโลกว่าศูนย์กระจายสินค้าเซเว่นนะใครรู้จักเซเว่นบ้างของมหาชัย ตำบลบางโทรัตนี่คุ้นๆเลยตำบลนี้ อำเภอเมืองสมุทรสาครนะครับ ก็ห่าง สิบสี่ โลกว่า ดูโฮม สาขาพระรามสอง ถนนพระรามสอง ตำบลชัยมงคล อำเภอเมืองสมุทรสาคร ห่าง สิบ กิโล อันนี้ก็เป็นถนนหลักนะครับ สำนักงานพาณิชย์จังหวัดสมุทรสาครก็เป็นสำนักงานที่ตั้งอยู่ตำบลบางโทรัตอำเภอเมืองสมุทรสาครก็ห่างแปลงที่ดิน สิบสอง กิโล ที่ดินแปลงนี้ไม่มีโอกาสน้ำท่วมนะเพราะว่าอยู่ค่อนข้างจะเหนือระดับน้ำทะเลพอสมควร การคมนาคมสะดวกหรือว่าการระบายน้ำดี ใครอยากได้ที่ดินแปลงนี้ก็ติดต่อคุณกฤษได้เลยนะครับเพราะว่าอยู่หมายเลขถนนสามเจ็ดห้าถ้ามาจากกรุงเทพไม่ซับซ้อนนะครับแล้วก็ไม่มีหน้าจะหลงเพราะว่ามาตาม จี พี เอส ก็เป๊ะๆเลยมาถึงหน้าแปลงที่ดินเลยถ้ามาจากกรุงเทพอยู่ด้านซ้ายมือนะครับท่านผู้ชม สิบสอง ไร่ สองงานนะครับ สิบจุดเก้า ตารางวาเนื้อเนื้อที่นะครับติดถนนเลยแล้วก็ยาวไปเลยครับสามสิบห้าเมตรแล้วเจ้าของบอกแล้วว่าแบ่งขายได้นะครับยังไงก็ติดต่อเข้ามาอยากได้หมด สิบสอง ไร่เลยไหมหรืออยากจะได้หกไร่ก่อนแล้วก็ทำธุรกิจประสบความสำเร็จ มีกำไรแล้วก็จะซื้อเพิ่มก็ได้นะครับ ยินดีนะครับมาพูดคุยได้ยื่นแบงก์กู้แบงก์ได้ เพราะที่ดินเป็นโฉนด คุดแดง เรียบร้อยนะครับไม่ติดภาระผูกพันใดๆ พี่สามารถเข้ามา ติดต่อสอบถามได้เลย มีสุภาษิตจีนนะครับอยากจะยกให้ฟังอยากตกปลาฉลามได้พี่ต้องใช้ปลากระพงกาได้กาเสียอยากได้อะไรใหญ่ๆต้องลงทุนลงแรงมากกว่าคนทั่วๆไปหรือต้องคิดมากกว่าคนทั่วๆไป นี่ด้านขวาจอด้านหันไปทางทางหน้าถนนก็จะมีโรงงานอยู่ด้านติดแปลงที่ดินเลยถ้าใครสนใจอยากจะได้ที่ดินเอาไปทำประโยชน์หรือหรือเพื่อธุรกิจตัวเองขยายอาณาจักรก็มาติดต่อได้เลยนะครับเพราะว่าที่ดินแปลงนี้เหมาะมากๆมีสวนมะพร้าวหรือใครจะทำแลนด์มาร์คคาเฟ่เช็คอินร้านข้าวแกงบุฟเฟ่อาหารตามสั่งภัตตาคารมาติดต่อคุณกฤษปรึกษาได้เลยนะครับเพราะว่าที่ดินเหมาะมากแถมอยู่ติดถนนสี่เลนอีกถือว่ามีคุณภาพเลยถ้าดูรายละเอียดแปลงที่ดินแล้วไม่เข้าใจอะไรก็ติดต่อคุณกฤษแล้วก็รายละเอียดต่างๆอยู่ใต้คลิปนี้นะครับภาพสามร้อยหกสิบองศาก็อยู่ใต้คลิปนี้เช่นกัน สามารถเข้าไปกดดูได้หรือจะขอดูภาพทั้งอัลบั้มก็ได้ครับเพราะเราถ่ายทุกมุมรายละเอียดชัดเจนบางคนดูวิดีโอแล้วงงไปดูภาพสามร้อยหกสิบองศาได้หรือบางคนดูภาพสามร้อยหกสิบองศาไม่เข้าใจก็ดูภาพปกติได้เราก็ถ่ายไว้หลายมุมและไม่ว่าจะเป็นหน้าแปลงที่ดินกลางแปลงที่ดินท้ายแปลงที่ดินซ้ายขวาของแปลงที่ดินเราถ่ายไว้ทุกมุมเลยว่าอยู่ทิศอะไรหมายเลขถนนอะไร จี พี เอส เลขที่เท่าไรที่จะมาแปลงที่ดินซึ่งเราจะบอกไว้ละเอียดมากสำหรับที่ดินแปลงนี้ทุกแปลงที่เราไปทำการตลาดออนไลน์เราก็จะถ่ายละเอียดแล้วก็รอบคอบมากเพราะเรานึกเสมอว่าคนที่ดูคลิปหรือเป็นคนที่อยากได้อสังหาทุกชนิดเขาต้องการข้อมูลอะไรซึ่งเราจะหามาให้แล้วใส่ให้ครบแน่นอนเพราะเราจะใช้ประสบการณ์แล้วก็ลูกค้าที่ติมาทุกคนว่าเออผมอยากจะดูมุมนั้นมุมนี้แล้วคุณยังไม่ได้ถ่ายให้ผมดูเราจะนึกเสมอว่าลูกค้าต้องการอะไรและเราก็จะทำให้ลูกค้า ทุกท่าน ฉะนั้นคลิปนี้ก็ชมพิธีกรภาคพื้นดินต่อไปเลยครับ
อย่าไปคุยเรื่องบินสูงในฝูงไก่ครับ เพราะนอกจากไก่จะไม่เข้าใจแล้วเนี่ย มันจะทำลายความมั่นใจของคุณด้วย ถ้าอยากบินสูงให้ไปถามนกอินทรีนอกจากจะบอกวิธีบินให้คุณแล้ว เขาจะถามว่าจะแค่บินสูงไปทำไม บินขึ้นไปเหนือเมฆเลยสิ อยากเป็นคนแบบไหน ก็ให้คุยกับคนแบบนั้น
ไง โลกไม่เป็นอย่างที่เห็นใช่ไหมล่ะจ๊ะ ถูกต้อง ก็จงจำเอาไว้นะ เมื่อไรที่เราคิดว่ารู้ทันคิดสมัย
ที่แปลงนี้นะคะเนื้อที่ สิบสอง ไร่ สอง งาน สิบจุดเก้า ตารางวานะคะ แต่สามารถแบ่งขาย หก ไร่ด้านหลังได้นะคะ เจ้าของที่ดินขายถูกมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าสนใจนะคะ พื้นที่ด้านหลังมีถนนทางเข้าออกนะคะ ก็คือถนนที่ซาร่ายืนตรงนี้นะคะ เป็นถนนกว้าง หก เมตรนะคะ มีการจดภาระจำยอมเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับพื้นที่ หก ไร่ด้านหลังนะคะ เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับการทำสวนหรือว่าการขุดบ่อเลี้ยงปลานะคะ เพราะว่ามีการขุดร่องสวนแล้วนะคะ แล้วก็มีการขุดรางน้ำนะคะ ทะลุถึงคลองด้านหลังที่ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ และสำหรับด้านหน้านะคะ ก็มีการถมที่ไว้แล้วนะคะ เนื้อที่ สาม งานนะคะ ติดกับโรงงาน ซี แพ็ค ค่ะ หน้ากว้างติดถนน สามสิบห้า เมตรนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะซื้อหรือว่าเช่านะคะ แปลงนี้ก็เหมาะมากๆเหมือนกันนะคะ ที่ถมไว้แล้วนะคะสำหรับพื้นที่ด้านหน้านะคะ เหมาะมากๆนะคะสำหรับการค้าขาย หรือว่าจะทำโชว์รูมนะคะทำออฟฟิศก็เหมาะมากๆค่ะสำหรับการเดินทางนะคะ ที่ดินแปลงนี้สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามาจากพระรามสองนะคะ มาตัดเข้าตรงทางเข้าบ้านแพ้วนะคะ เพื่อที่จะเข้าถนน สามเจ็ดห้า ค่ะ ซึ่งขับเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเจอปั๊มพีที ปั๊มปตทอยู่ซ้ายมือนะคะ แล้วก็ขับมาเรื่อยๆอีกประมาณ สี่ นาทีนะคะ ก็จะเจอแปลงที่ดินเลย อยู่ติดกับโรงงานซุปเปอร์ซีแพคนะคะ หรือถ้าจะขับเข้าไปในเมืองบ้านแพ้วนะคะ ที่แปลงนี้นะคะก็ขับรถเข้าไปในอำเภอบ้านแพ้วแค่ประมาณ สิบ นาทีเท่านั้นค่ะ และถนนพระรามสองนะคะ ตอนนี้นะคะก็มีโครงการทำทางด่วนนะคะ จากพระรามสามข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามา ผ่านตัวเมืองมหาชัย เพื่อที่จะมาลงอำเภอบ้านแพ้วโดยตรงเลยนะคะ ซึ่งทำให้ที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นที่ดินที่มีอนาคตแล้วก็ตอบโจทย์สำหรับทุกๆคนมากๆค่ะ และที่ดินแปลงนี้นะคะยังตอบโจทย์มากๆ เพราะว่าอยู่ใกล้ๆตัวเมืองบ้านแพ้วนะคะ อยู่ใกล้ชุมชน อยู่ใกล้โรงพยาบาลบ้านแพ้ว และก็อยู่ใกล้ๆศูนย์ราชการมากๆค่ะสำหรับสถานที่ใกล้เคียงแปลงที่ดินนะคะ โลตัสโกเฟสซูเปอร์มาร์เก็ตบ้านแพ้วนะคะ อยู่ห่างจากแปลงที่ดินแค่ เจ็ดจุดสาม กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ โรงพยาบาลบ้านแพ้วก็อยู่ใกล้ๆแปลงที่ดินแค่ เจ็ดจุดสาม กิโลเมตรเหมือนกันค่ะ วัดยกกระบัดนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆแปลงที่ดินแค่ สี่จุดแปด กิโลเมตรค่ะสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่สมุทรสาครนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆแปลงที่ดินแค่ เจ็ดจุดแปด กิโลเมตรเหมือนกันค่ะ ศูนย์กระจายสินค้านะคะ คลังสินค้าของเซเว่นอีเลฟเว่นมหาชัยนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆแปลงที่ดินแค่ สิบสี่ กิโลเมตรค่ะ ดูโฮมสาขาพระรามสองนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆแปลงที่ดินแค่ สิบจุดหก กิโลเมตรสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสมุทรสาครนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆแปลงที่ดินแค่ สิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ เห็นไหมคะว่าสาธารณูปโภค แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกของที่นี่นะคะ มีเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว ถ้าเกิดใครดูคลิปมาถึงตรงนี้แล้วสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะคะ เบอร์คุณกิตนะคะ เบอร์ ศูนย์แปดหนึ่ง ค่ะ ห้าห้าห้า เจ็ดเจ็ดสามหก ค่ะ